Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายประเทืองจันทีชื่อเล่นชื่อทิศครับผม
ลุงชื่อปรีชาบุญเกิดครับผม
ขายมาประมาณ3 ปีแล้วครับผม
ก็ประมาณ6-7 ปีแล้วครับ
คือปกตินะทำงานประจำอยู่แล้วทีนี้ ออกจากงานประจำมาก็เลยหางานทำ ก็เลยนึกถึงได้ว่ามาเป็นพ่อค้าดีกว่า ก็คือเราน่าจะถนัดทางด้านลูกชิ้นก็เลยเลือกเป็นอาชีพขายลูกชิ้นทอดครับ
ขายน้ำมันเป็นอาชีพที่เราตั้งใจก่อนแล้วก็เลือกเพราะดูมัน น่าจะไปกับเราได้ครับ อ๋อเนื่องจากมีเพื่อนชักจูงแล้วก็แนะนำเนี่ยมาว่ามมสขายดีก็เลยมาครับ
มีเพื่อนแนะนำมาครับผม ว่าให้มาขายบริเวณ มหาวิทยาลัยสารคามครับผม ส่วนมากมี จะเป็นของ นิสิตนักศึกษาแล้วก็ บุคลากรแล้วก็ มีความประทับใจคือ น้องๆนิสิตทุกคน พูดจาอัธยาศัยดีมากแล้วก็ อัธยาศัยดีแล้วก็พูดจาเพราะครับผม
ครับผมลูกค้าหลักๆก็จะเป็นนักศึกษาแล้วก็นิสิตบุคลากร บ้างครับผม แต่หลักๆก็ดีครับ ประทับใจ ครับผม
อัธยาศัยดี
ครับผมนักศึกษาอัธยาศัยดีและเป็นกันเองดีครับ
ช่วงประมาณเที่ยงครับผม
ก็ช่วงบ่ายๆถึงเที่ยงประมาณนี้แหละครับ
พอดี คุณพ่อเองมีภรรยาแล้วก็มีรายได้สองทางส่วนของแฟนก็ จะช่วยกันได้มีเพราะว่ามีรายได้สองทางของนายก็คือใช้จ่ายในแต่ละวัน ของแฟนก็ พอได้เก็บบ้างนะครับผม
ก็ค่อนข้างจะประคับประคองได้ ทุกเดือนครับผมสม่ำเสมอ
ก็มีแนวโน้มที่อยากจะทำนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นในส่วนของอนาคต
แผนก็คงจะไม่มีเพราะว่าดูสถานการณ์และเศรษฐกิจแล้ว เพราะเราน่าจะเหมาะสมดูลักษณะนี้มากกว่าครับผม อันนี้ก็พัฒนาอยู่ทุกวันครับผมเพราะว่าเราก็นิสิตนักศึกษา ให้การสนับสนุนเราดีแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆหาเมนูใหม่ๆเข้ามาเสริมบ้างเล็กน้อยครับผมเพื่อตอบรับกับบุคลากรหรือนิสิตครับผม
คือหนึ่งคือ ได้ออกมาเจอสิ่งเหมือน มาเจอเพื่อน เจอบุคลากร เจอนิสิตนักศึกษา แล้วก็ มีรายได้ทุกวัน ครับผมก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ครับผม
ตามที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างจะตอบรับดีครับผมดี
คือจะเจอปัญหาในช่วงของการปิดเทอม นิสิตหยุดเรียนเราก็ หยุด ไม่หยุดกับเขาอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราต้อง คือลูกค้าหลักคือนิสิตนักศึกษาครับผม
การค้าขายนี่มันก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกวันบางวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็มันไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนมันก็เลยแบบ อาจจะมีบ้างแต่ว่าเราก็พยุงเราประคับประคองเพราะสิ่งที่เราทำเราตั้งใจทำแล้วต้องทำให้มันเต็มที่ครับผม
คือ การเริ่มต้นก็คือ ต้องเริ่ม จากสิ่งที่จะทำก่อน ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีอะไรที่จะทำแล้วก็เราก็ค่อยๆขยับขยาย หรือว่า เริ่มจากเล็กๆเดี๋ยวก็ถ้าบริหารไปเรื่อยอาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้สำหรับนิสิตนักศึกษาทุกคนที่จะเริ่มที่จะทำครับผม
อยากจะฝากคนรุ่นใหม่ว่าของบางอย่างคนเราต้นทุนมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณคิดจะลงมือทำแล้วต้องทำให้มันถึงแต่ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานหรือผ่านอุปสรรคเยอะแยะ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์นะครับ สิ่งนี้ก็คือ ทำอะไรทำให้มันสุดๆครับผม
นี่ก็ ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับใน ของนิสิตนักศึกษามหาลัยสารคามที่มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าเพราะว่า ก็เหมือนเป็นรายได้ก็จะได้ไปเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรนะครับผมครับ
ฝากจะบอกถึงว่าขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนนะครับถ้าไม่มีนิสิตนักศึกษาหรือบุคลากรเนี่ย จะก็ทำให้เราอยู่ไม่ได้แต่บอกจากใจขอบคุณจริงๆครับผม